มีพูดตลอดมีอยู่ไหน
กูเจอหนวดกูเจอหนวด
แจ็ค
ดักตบมันเยี่ยหนวด
มาแล้วเขียวมาแล้วเขียว
ไปกูเอาให้กูเอาให้น้องกูเอาให้
มานี่ก่อนไปสนามบินก่อนเดี๋ยวเพิ่งทำอะไรไปสนามบินก่อน
ดาบบินไม่ไปดาบบินไม่ไปไกลเกินก๊อฟไอ้เหี้ย
นะเล่นที่ไหนบอกเขาดิ
ตามมาตายเขาแล้วอ่ะเขาโหมเพื่อนเราก่อนอยู่แล้วเพื่อนเขาก่อนอยู่แล้ว
เขาโทรมานัดเราเขาโทรมานัดเราว่าสนามบิน
เขาไม่ไปอ่ะ
ไม่ก๊อฟลงรถพี่ซ่อมรถพี่
พี่อันพูดอะไร
ซ่อมรถอยู่นะพี่
ได้นี่นะ
พี่อันพูดว่าอะไรพี่อันพูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไรพี่ยังไม่ได้พูดอะไรพี่ บอกว่าสนามบินล่างไม่ควรเล่นนะพี่ไม่ควรไปเลย
เราต้องนันไปไหน
ก็ขึ้นรถแล้วพี่
ใกล้บ้านเรา
เขานัดไปสนามบินล่างนะพี่จะไปไหนพี่เลือกเลยงั้นน่ะ
ให้ผมคำนึงนะ
ไอ้
เขาไล่เพื่อนเราอยู่เขาไล่เพื่อนเราอยู่
อยู่ไหนอยู่
เขากำลังเขา
เอาไงพี่พานพี่เลือกเลยเขาหน้าสนามบินล่าง
เนี่ยฟังดิเขาไล่เพื่อนเราอยู่
เขาเต็มเลย
ที่ไหนมี่ไปไหน
เขาน้อยเขาน้อยฝั่ง
เขามวยลงมา
ไม่แล้วเราเอาไงไปถึงเราเอาไปช่วยเพื่อนเหรอ
ช่วยเพื่อนพี่เขาไล่เพื่อนเราอยู่จะเอาไงอ่ะพี่ไปไฟไหนอ่ะ
ไปเต็มเลย
อย่าอยู่ไหน
เขาน้อยมาไฟเขาน้อยฝั่งบ้านดีจีพี่ฝั่งบ้านดีจี
กลุ่มใหญ่อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ลานแดงพี่ขึ้นไปลานเขียวหน้าโรงพยาบาล
มีพูดตลอดมีอยู่ไหน
กูเจอหนวดกูเจอหนวด
พี่ตามพี่อยู่อ่ะกำลังเขากำลังเขากำลังฟังหน่วยอ่ะ
โมงอู่นะอุโมงอู่นะ
บ้านแซนใหม่บ้านใหม่
ใหญ่นะใหญ่
เอเลสบ้านเอเลสใช่ไหม
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
บ้านเอเลสบ้านอะไรเพื่อนที่มัน
อยู่พี่อยู่
มีลงไหนมีบอกเลยมีลงไหน
หน่อย
ไหนวะ
กูหน่อยกูจะโดน
น้อยพี่แถวเขาน้อย
พี่พันที่ไหนพี่ที่ไหน
ผมจุกอยู่ผมจุกอยู่จุกอยู่
ไปพี่ผมมาช่วยผมช่วย
ใต้ตีนเขาน้อยเลย
ตอนนี้อยู่ไหนอะพี่ลงไปลงไปมารออะไร
ดูลงยาวเลยมี่ลงยาวเลย
ลงเลยลงเลยมี่
ไอ้หลักเขียวละหลักเขียวละอยู่ไหน
อยู่เขาน้อยบนเขาน้อยเลยพี่บนเขาน้อยเลย
อัดวัคซีนไหมบ๊อบ
โอเค แจ็ค
ดักตบมันเยี่ยหนวด
มาแล้วเขียวมาแล้วเขียวมาแล้วเขียว
เดี๋ยวชุบไปก่อนเดี๋ยวตายป่ะ
ตาย
อย่าชนพอแล้ว
ลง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 
ลงไม่ลง
หลบไปหลบไปหลบหลบ
ตายตายห่อหน่อย
พี่ห่อเป้าห่อไปหน่อยห่อไปหน่อย
ห่อให้ห่อให้
ไอ้เหี้ยเหยียบกูอีก
เขาเดี๋ยวส่งเสียงต่อนะเดี๋ยวดูข้างๆให้ว่ามีเพื่อนมันมาเปล่า
ห่อยังห่อยัง
ไปกูเอาให้กูเอาให้น้องกูเอาให้
เฮ้ยขอคนมั่นๆห่อเลยไม่ต้องเกียงห่อเลย
เติมห่ออยู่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 
มาแล้ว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 
นี่ใครจะเอาพี่
ไอ้ไข่ไปดิใคร
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปเดินไป
ใครอ่ะ
มีเป็นไงบ้าง
อย่าขวาง
พี่ไปคนเดียวป่ะพี่
โอเค
ไปคนเดียวก็ได้ลองลงไปลงไปลง
มาเอ็มเจว่าเอ็มเจว่า
ไปหลบดิหลบดิ
มาได้เขียวมูฟเลยมูฟเลยไปเลย
ไป
ไฟไม่ต้องลง
ให้จริงหัวผมอ่ะพี่เอาให้จริง ทำหัว
หน้าตึกไอ้นี่ตึกปูนข้างกระดาษตึกปูนข้างกระดาษยังไม่แตก
ไปถึงเจอเขาเหรอ
ไม่โดนตำรวจไล่โดนตำรวจไล่
ไล่พี่
ต่อปะก๊อฟ ไปทางไหน
คนที่เล่นจะได้เล่นง่าย
คือตอนนี้พี่พันธุ์จะให้ไฟไหมไม่ให้ไฟก็จะบอกเขาว่าไม่ไฟแล้ว
ได้ไฟได้แต่เขาไม่ไฟไงเขาวิ่ง
เขาอยู่เขานัดตรงสนามบินตอนเนี้ย
เขาเอาไปดูให้เขานัดสนามบินแต่กูเจอเขาเต็มเมืองเลยเว้ยเขาไม่ได้อยู่สนามบินเลยเว้ยเข้าใจปะ
เขากระจายกันพี่ตอนนี้เขากระจายกันช่วยเคส
แอบไม่แตกโดนไล่อยู่
ไฟกับมึงอยู่แล้ว สนามบินอะ
เอางี้
กันไลน์ให้วินหน่อยหาไลน์ให้วินหน่อย
วินไม่ได้เขียววิน
แลนเขียววินแลนเขียวเล่นได้
เดี๋ยวไปแลนเขียวเดี๋ยวไปแลนเขียว
แล้วพี่กลับมาโคบ้านสักสองสามคันเด็ก
สวยวินสวย
มันมีเมลอนอยู่
ตรงยาววินมันงง
ผมกลับบ้านไปโคบ
พี่โคบบ้านใครอ่ะ
สวย
กำลังกลับ
วินต้อง
ไม่ให้ไข่เข้าแล้วออกเลยไงซ่อมแล้วออกเลย
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ไม่ต้องมีคนโคบหรอกใคร
ตบแคลกลับบ้านนะ
กูรอยิงระยางให้นะการตำรวจอ่ะ แต่เฉยอยู่ข้างหน้า
ตรงกลางนั่นคืออะไรอ่ะ
เทคสองพี่ก๊อฟเทคสองพี่
หารายการให้วินหน่อย
หน้าลายเขียวหน้าลายเขียวรอหน้าลายเขียวรอ
พี่รออยู่
บัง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  หนีหนีหนีมันจะกระจับก่อกวนหนีหนี
ออกเลยบางเสร็จออกเลย
บางเสร็จแล้วออกเลยบางเสร็จแล้วออกบางเสร็จแล้วออกเดี๋ยวเขาจำ
มันข้างมันข้าง
ออกแล้วออกแล้ว
วินหลุดยังวินหลุดยัง
หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุดอยู่
สนามบินไม่มีนะสนามบินไม่มีนะ
กลับมาที่เดิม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 
รอบหาที่อีกรอบ
ที่เดิมเลยมาตั้งเลย
รถหลุดตรงยอดแท็กรถหลุดหมด
แควหูดับปะไว้แคว
อยู่พี่
ผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะ
นะคนเราออกเลยออก
พี่ก๊อฟพี่
นะไอ้บอสมาช่วยอยู่
ออกเลยออกเลยออกเลย
อยู่แถว ร้านค้าร้านค้าตรงไปทางอูเกาอูเกาอูเกา
ทำไมไม่หลุดสักทีวะ
ฮอแท็กพี่ฮอแท็กพี่มีฮอแท็ก
ไม่ใช่ฮอแท็กฮอแท็ก
ก็ดึงเคสไปดิกลับไปวนรายบ้านเลยงั้นน่ะกลับไปวนรายบ้านเลย
ของกระทันหัน
นี่จะรวมไหนพี่ก๊อฟ
ก็เราขับโค้งทางบ้านไง ไม่คือตอนนี้เราพี่พันเอาไงฟังเงียบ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 ตอนนี้รอพี่พันอยู่ว่าเขาได้ทำไงเพราะกูไม่รู้
พี่เขามาเต็มเลยพี่แลนเขียว
เขียวเขียวมาแรง
มานี่มาเล่นเลย
เขามาเต็มเลยนะ
ลงเป็นกลุ่มลงเป็นกลุ่ม
กลับมาดิ
เฮ้ยมาสามแยกขายยาสี่แยกขายยาสี่แยกขายยา
ขายยาใช่ขายยาใช่
ขายยาสีขายยา เพื่อนลงมาได้ปะนะพี่
ได้ไหมได้ลง
แยกขายยาต้องมารวมอ่ะ
ตรงมุมไหนพี่
แยกขายยาเลยพี่ก๊อฟตกแล้วพี่ก๊อฟตกแล้ว
พี่ก๊อฟตกพี่ก๊อฟตกพี่ก๊อฟตก
กูทับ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 
เราชนคนครับเราชนคนครับเราชนคน ดับเลยว่ะ
เขาเล่นบนเนินพี่ขับรถอ้อมไปบนเนินได้ปะ
ไม่ได้พี่ล็อก
บนเนินข้างหลังอ่ะเขาลง เห็นบนเนินป่ะพี่ก๊อฟ
กด enter ดิแป๊บนึง
พี่ปล่อยพี่ปล่อย
เพื่อนโดนแล้วพี่
โอ้ยเฮียวันหลังกูไม่ล็อกรถเลยนะหลุดก็หลุดวะไอ้เฮีย ไอ้ไฟ
ไม่โดนพี่ไม่โดนมันไม่ขึ้น
ผมโดนยิงนะผมโดนยิงผมโดนยิง
เพื่อนก่อน
ไหน โดนเลยกลางถนนอะ โดนยิงเหรอมีอาการเปล่ามีอาการเปล่า
วันหลังกูไม่ล็อกรถนะ
พี่หนูขึ้นไปเอารถข้างบนนะพี่ฝาก
เออกูกำลังดันไป
มีรถว่างมากไปคันหนึ่งก่อนก็ได้มันยากอะดงเขาเลย
มานี่มานี่พายุหาขึ้นก่อนหาขึ้นไปก่อนหาขึ้นไปก่อน
เอออ่ะขึ้นได้ป่ะจบ
ที่ไหนพี่ผมเพิ่งออก
จุกอยู่เยอะมาก แลนเขียวไอ้นี่ได้ปะ
มันเขียวไม่ได้
เยอะพวกเขาเยอะอย่ามา
เฮ้ยมึงมาฝั่งนี้มาฝั่งไอ้ขายยาไอ้ตรงอู่ เส้นโรงพยาบาลตรงๆมา
ตัวปลานะนาตัวปลาเทคสอง
เลขสอง
มานะลูกปลา